ค่ะกราบสวัสดี FC ทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นำเด้อพี่น้องป้องปายสิบ่ได้พลาด มื้อนี้แอดก็เดินทางมาวัดโพธิ์สำราญเนาะค่ะซึ่งเป็นบ้านแอดมินเองเนาะค่ะ ซึ่งทางวัดเพิ่นกำลังสร้างศาลาเนาะค่ะ FC ก็ยังขาดปัจจัยอยู่เด้อพี่น้องป้องไปถ้า FC ท่านใดโชคหมานอยากมาสร้างศาลานำกะติดต่อพระอาจารย์เพิ่นมาได้เด้อค่ะเดี๋ยวแอดสิขึ้นเบอร์โทรให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ค่ะบัดนี้เฮามาไปถามพระอาจารย์หรือว่าไปกราบพระอาจารย์ก่อนเด้อค่ะเด้อว่าเพิ่นได้ มีแนวทางตัวใดฝากบ่เนาะค่ะ FC ค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์นมัสการค่ะ
เอาเจริญพร
ยังไงน้อหอปูนาคเฮามีประวัติเป็นไปมาจังไดบ่คะ
ผู้นางนี่ก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดดอกแต่ที่ รู้แน่ๆว่า เพิ่นก็อยู่นี่แหละ อยู่ในสาเฮานี่แหละ
โอ้อยู่ในสาวัดนี่เนาะอาจารย์
แม่นผู้หนึ่ง ในช่วง เข้าพรรษาเพิ่นสิขึ้นมาอยู่นี่
โอ้
มาจำพรรษาอยู่นี่
โอ้ช่วงเขาพรรษานี่เพิ่นสิมาอยู่หอนี่
แม่น
โอ้ค่ะ
เพิ่นสิมาอยู่นี่เพราะว่า ก่อนสิเข้าพรรษา ของทุกปี สิฝันเห็นเพิ่นมา ก่อนสิเข้าเพิ่นสิขึ้นมา อันดีขึ้นดี15ค่ำเดือนใดก็สิมี ลูกแก้วลอยมา
โอ้เป็นลูกแก้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเป็นลูกแก้วเป็นหยังลอยมาเห็นมันก็เศร้า <coughs> ก็ เมื่อเนาะตาม ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น อาจสิว่าแต่ก่อนนี่ก็ แต่ก่อนก็ดัง เพราะเพิ่นมีการส่งการหยังแต่ก่อน
โอ้แต่ก่อนที่ว่าเลขเข้าตลอดมันบ่ค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น มีช่วงนี้ที่ว่า พามาอยู่แล้วก็ไปมาอยู่ก็ไปก็เลย บ่มีอิหยัง บ่ค่อยได้อันนั้น
บ่มีผู้ปฏิบัติเพิ่นเนาะค่ะ
แม่น แต่ก่อนนี่ก็เพิ่นมาส่งมานั่นมา เขา แม้ตั้งแต่อั่นพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมานอนอยู่เพิ่นก็ได้อยู่บ่เซา
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
ว่า <coughs> เพิ่น ปู่ย่าอยู่นี่เพิ่น อันนั้นอยู่ดอกคัน นนคัน เพิ่นบอกอันนั้นอยู่ ก็ลองเบิ่ง ลางเทื่อเพิ่นโปรดเพิ่นผาย
เนาะหาเพิ่นเปิดเพิ่นภายเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่น โปรดผายลูกหลาน ไป <coughs> ตอนนั้น แต่เก่าก็ช่วงเข้าพรรษานี่ล่ะ
หมานมันบ่ค่ะ
แม่นคนที่มัก อันนั้นช่วงเข้าพรรษานี่ล่ะ แล้วก็ได้
อาจารย์นิมิตดีไปงวดนี้
หือบ่ทันได้อันนั้นแหม
นิมิตต่องวดต่อหยัง บ่
แต่ว่ามื้อนั้นสันข้าว ผ่าบักเขือออก เพิ่นเป็นเลข25อยู่บักเขืออันกลม
โอ้ เนาะ
ตัวเลขนั้นนะ
เออได้ขนาดสิได้เขียน
อยู่ใจกลางมันน่ะนั่นมันก็เป็นเลขตัวเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
เลข2ล่ะแต่ว่า บัดนี้เราพลิกไปทางนี้มันเป็นเลข2
จ้ะ
แต่เปียงทางนี้พลิกมามันเพิ่นเป็นเลข5
อืม
<coughs> นั่นน่ะ ก็เลยว่า บ่แม่นมันสิยังอีหลีติเลข2
อืม <laughs> บ่แน่บ่แน่ค่ะ
อ๋อมันจะเว้ากันนะ
แล้วหาได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะอาจารย์บอกบุญบอกบุญญาติโยมนำแหน่เด้ออาจารย์เนี่ยเว้าได้เด้อค่ะเว้าดังในจักหน่อยก็ได้เด้อเพิ่นสิว่าเอ๊ะปรับปรุงเสียงโทรศัพท์หน่อยไม่ได้ยินเลยสิว่า
แม่น บ่
ค่ะช่วงนี้
วันนี้ก็ช่วงนี้ก็คือว่าน่ะนะ
อ่า
ก็ยังขาด
อ่า
ปัจจุปัจจัยหลาย
อ่า
ในการเฮ็ดโครงหลังคาอิหยังก็มีนั่นตกแปรพวกคือว่าผู้ใดที่อยากเป็น <coughs> เจ้าภาพช่อฟ้า
อ่านั่นเอาเว้าสีดังๆโลดอ่า
เจ้าฟ้าหรือว่าเจ้าภาพหน้าจั่วไปจั่งซี้
อืม
ก็ได้เพราะว่า ก็ยังเปิดโอกาสให้
อืม
พวกแม่ออกจับจองเป็นเจ้าภาพตามกำลังศรัทธา
อืม
หรือที่ว่า สิจองตัวเอกจั่งซี้ก็ได้
อืม อันโซฟากับหยังก็ค่ะโซฟา
นะ เจ้าฟ้ากับหน้าจั่ว
โซฟากับหน้าจั่วเด้อค่ะ FC เด้อโซฟากับหน้าจั่วนี่ยังบ่มีเจ้าภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่น <coughs> นั่นนี่ล่ะ เพราะว่าก็ถ้าโรคภัยมัน หายนั่นอีหลีก็สิเข้านาปลาแล้วก็สิได้ยกช่อฟ้า
อืม
ก็ประมาณนี้
ค่ะ คันแม่นอันได้บวงสรวงคันเฮ็ดบ่ใหญ่ค่ะก็
แม่น
ขาน้อยมีอาจารย์ที่เก่งๆเรื่องทางบวงสรวงนี่ค่ะ
แต่ก่อน สิยกขึ้นก็สิ เฮ็ดบวงสรวงก่อนนั่นล่ะ
อืม
ให้พิธีบวงสรวงก่อนจั่งสิยกช่อฟ้าขึ้น
ค่ะ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อน
อืม ให้ว่าคันนั้นจังบวงสรวงนี่ขาน้อยสิปู่นาคเฮานี่ถ้าได้ไปเฮ็ดอยู่ไสนี่แล้วหั่นค่ะ
อืม นั่น
แป๊บเดียวบัดนี้มีคนมาตุ้มมาโฮมค่ะปูน
เพิ่น
ค่ะ
ก็เห็นเรื่อยอยู่ในโทรศัพท์เนาะ
แม่นว่า <laughs> ได้ตามอยู่แม่นบ่ค่ะได้ตามในช่อง YouTube อยู่เนาะ
เห็น แม่น ก็เบิ่งอยู่ว่าเช้า
ค่ะค่ะ
ยาม บ่ได้นั่นอิหยังก็เบิ่ง
ค่ะ ถ้าเพิ่นไปหาไสหันบารมีเกิดเลยขนาดเบิ่ง
แต่สมัยแต่พ่อแต่แม่พุ่นว่าแต่บ่ทันได้มา อยู่จุดนี้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็พากัน เฮ้ย บ่พากันมาส่งมานั่นบ่มัน
อ๋อนี่ก็มา
ดังเติบพุ่นติ
นี่แหละเนาะ แม่นได้ยินอยู่บางช่วงหนึ่งหัน
จนได้เอาพระนี้ไปเสี่ยงพุ่นตัวตะกี้ก็ได้
โอ้บ่แน่เด้คันมนต์ปู่นาคขน้อยมานี่ตึมเลยเด้อนี่สามโตนี่เนาะคิดว่าบ่พลาดละขอปู่เพราะว่าเพิ่นเว้าได้เด้ผู้เพิ่นหูแก้วตาทิพย์ผู้เพิ่นเบิ่งได้เนาะเบิ่งได้
งานเห็นนั่นอยู่ดอก
ค่ะ
ก็เห็น เรื่อยเบิ่งเรื่อยอยู่ ถ้าได้อันนั้นอยู่
ค่ะก็ยังอันเจ้าภาพนี่ก็สิท่านได้พ่อ ในมีนี่ก็สิเป็นจั่วหน้า
ขาดหลายอยู่
แม่น
จั่วหน้าเนาะกับ
ขาดปัจจัยหลายอยู่
ทางเทิงส่วนเทิง
โซฟา ส่วนเทิงเนาะค่ะ
แม่นส่วนล่างนี่ก็ยัง
อ๋อ
หรือว่านี่ที่มัน
อ๋อ
เอาดินเข้าถมพื้นนี่ก็ได้เพราะว่าพื้นเราบ่ทันได้เทอันนั้นเทตะคานไว้ซื่อๆ
อ๋อ ค่ะ
จั่งซี้ มันสิมีหน้าจั่วหน้าจั่วสามหน้า แล้วบัดนี้ ช่อฟ้าก็สี่โต
จ้ะ โซฟานี่สี่ตัวเนาะค่ะเนาะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
อันนี้ล่ะ สี่โต <coughs> ช่อฟ้าที่เป็นนี่แหละ ที่เป็น หัวพญานาค เป็นพญานาค ตัวช่อฟ้า
จ้ะ จ้ะ
ประมาณนี้แหละ ใส่
ขน้อยก็สิบอก FC ทางต่างประเทศล่ะส่วนมากอ่ะ
หน้าตรงหน้าตาใส่ ลูกกงลูกแก้วใส่ตรงใส่ตาใส่ลงใส่ลายอย่างนั่นพุ่นล่ะ
ค่ะ
ช่อฟ้า แต่ว่าหน้าจั่วนี่สิเป็น พระพานก็ พระรามพระอินทร์ประมาณนี้ล่ะ ขี่ช้างสามเศียร
จ้ะ
ตัวหน้าจั่ว ประมาณนี้ <coughs> ก็ยังโอ้ยังหลายอยู่ดอก
ยังหลายอย่างอยู่เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เดี๋ยวข้าน้อยสาดให้ FC เบิ่งจักคราวก่อน
นะ เอาขึ้นเบิ่งโลดเด้อบาดเด้อ
ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะอาจารย์สาธุค่ะ
เจริญพร
ค่ะค่ะ ค่ะนี่เนาะค่ะ FC ค่ะที่พระอาจารย์เพิ่นได้เว้ากำลังเฮ็ดกำลังสร้างศาลาก็ยังขาดปัจจัยหลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องปองปายเนาะ พ่อเขียนเบอร์โทรพระอาจารย์มาให้นำแหน่พ่อ ค่ะนี่ก็ยังขาดปัจจัยอยู่เด้อพี่น้องปองปายเด้อ FC ท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะ โซฟาก็ยังขาดอยู่4ช่อเนาะค่ะ ค่ะถมดินถมหยัง เนาะค่ะ FC เนาะค่ะ ค่ะแอดก็พามาส่องธูปเสี่ยงทายที่พระอาจารย์เพิ่นจุดให้เนาะค่ะ 183ค่ะพี่น้อง 183ค่ะ 183เด้อพี่น้องเด้อถ้าไล่ขึ้นคือจังปูนาคเข้าไล่ก็สิเป็น381ค่ะพี่น้อง183 381ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเด้อพี่น้องปองปายค่ะ ค่ะอันนี้ก็10บ้านซ่าหาบ้านลือแล้วค่ะพี่น้องเด้อที่แตะกอนเพิ่นได้มีร่างทรง มาขอแนวทางอยู่นี่ก็บ่เคยผ่านเนาะค่ะพี่น้องอยู่นำปู่พญานาคเฮานี่ค่ะซึ่งเขาพรรษาเพิ่นก็สิได้ อยู่นี่แหละค่ะพี่น้องอยู่หอห้องนี่เนาะค่ะ ช่วงบ่เข้าพรรษาเพิ่นก็สิไปลงสระใหญ่พุ่นเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะส่งสระใหญ่ ค่ะจังไดก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องป้องปายเนาะ ค่ะบัดนี้แอดก็สิพามาส่องทางศาลาการประเรียนเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างค่ะพี่น้อง ค่ะยังขาดปัจจุปัจจัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกะ ติดต่อพระอาจารย์เพิ่นมาได้เด้อค่ะได้แอดขึ้นเบอร์โทรพระอาจารย์ให้ค่ะ
183น่าจะเอานี่บ่
แม่น
เขียนลงในนี่บ่
แม่นแม่น
เลขธูป
เลขธูปเสี่ยงทาย ค่ะเนี่ยเนาะค่ะศาลาซึ่งผู้ใด FC ท่านใดอยากรับเป็นเจ้าภาพโซฟาหรือว่าจั่วก็ติดต่อทางแอดมินมาได้หรือว่าแต่ติดต่อโดยตรงพระอาจารย์เพิ่นเดี๋ยวแอดสิขึ้นเบอร์โทรให้เด้อค่ะเด้อ หรือว่า FC อยากเป็นเจ้าภาพถมดินจังซี่ก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะพี่น้องป้องปายเนาะค่ะสำหรับ FC ของแอดมินทุกๆท่านเนาะค่ะ เจ้าภาพโซฟาเจ้าภาพจัวเนาะค่ะอันนี้ก็ทางวัดเพิ่นก็ยังขาดปัจจัยอยู่เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ FC ท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ติดต่ออาจารย์เพิ่นมาได้หรือว่าติดต่อทางแอดมินมาได้เด้อค่ะ FC เด้อ ค่ะซึ่งแนวทางฝากมื้อนี้ก็ได้ขอปู่พญานาคเนาะค่ะก็สิได้183เนาะค่ะหรือว่า381เนาะค่ะถ้าไล่ขึ้น ก็สิเป็น381ค่ะพี่น้องถ้าไล่ลงก็สิเป็น138เด้อค่ะพี่น้องป้องไป ค่ะ อันนี้วัดอยู่วัดโพธิ์สำราญนะคะเด้อ FC ค่ะ ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เด้อค่ะ สำหรับ FC ท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ติดต่อพระอาจารย์เพิ่นโดยตรงก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าสิติดต่อมาทางแอดมินก็ได้ค่ะ ค่ะ แอดได้จุดธูปเสี่ยงทายขอปู่พญานาคเนาะค่ะ ได้ 183 หรือว่า 381 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ไล่ขึ้นไล่ลงเนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็ติดต่อพระอาจารย์ศักดาเพิ่นมาได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ เพิ่นอยู่ทางวัดทางวานี่ก็ไผ FC ท่านใดเนาะค่ะ อยากเป็นเจ้าภาพถมดิน หรือว่าเป็นเจ้าภาพช่อฟ้า หรือว่าเป็นเจ้าภาพจั่วก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะ FC เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีมีชัยเนาะค่ะ ตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำๆรวยๆค่ะ FC สวัสดีจ้า